โอเคนะครับบรรยากาศในวันนี้นะครับแข่งตกปลานะครับ บ่ออุ้ยแม่หรือว่าบ่อลุงแม่นะครับนี่ แข่งขันเยอะ วันนี้นะครับ วันนี้จะ มีแพนด้าก่อนนะครับก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ สาย fishing นะครับ วันนี้บอก on tour แต่วันนี้สายชิล fishing นะครับ เดี๋ยวนำทีมโดย จานุยนะครับอาจารย์นุยครับ จานุย30 ล้านนะครับตอนนี้ไปเอารถเครื่องนะครับรถเครื่องจอดนู่นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคอยติดตามกัน ยาวๆครับนักกีฬาเยอะมากนะครับช่วงนี้นี่ นักกีฬาเยอะนะครับ คอยติดตามกันนะครับ เย้ ครับทีมงานนะครับคุณภาพนะครับ จานุยนะครับหัวโปรอบนี้นะครับ <laughs> หัวโปรอบนี้มานะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้คอยติดตามชมนะครับดูนะครับ สายนะครับสายนี้สายแข่งนอกนะครับวันนี้ห้ามหมีแพนด้าเนอะนะ ถ้าหมีแพนด้านี่โจ๊กไปล้างนะพี่บ้านนะวันนี้นะ
อันนี้มัน
โอเคนะครับเนี่ยจะใส่หมวกแล้วแบบเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ยามเย็นนะครับก็หมดนะครับ5 โมงละนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับ ทั้งวัน <laughs> จาหนุ่ยบอกว่า
แชมป์
<laughs> แชมป์นะครับนี่นะครับนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม กับไอตัวที่ดึงเข้ามานั้นประมาณ10 โลนะครับกำลังจะเข้าสวิงแต่พอดีปรากฏว่าเนาะ
อืม อืม อืมอืม อืมฮะ
มันสะบัด นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> ข้อมือสะบัดนะครับ
มัน มีการผิดพลาดเนาะไม่เป็นไร
นะ ทางเทคนิคใช่ไหม
ใช่ถูกต้องตัวที่สองก็เป็นปลาเอ๋อนะครับไว้ซ้ายนะครับต้องขออภัย นะครับโอเคไม่เป็นไร นะครับ
รอบหน้าค่อยมา
ครับ
หอมปอยหลวงใหม่ใช่ไหม
ทีมงานแพนด้า ขอบคุณนะครับ ท่าน
ที่ติดตามและ รับชมนะครับมาตั้งแต่ตอนถ่ายคลิปตอนช่วงเช้านะครับแต่ช่วงบ่าย นะครับช่วงบ่ายก็ไม่ได้ถ่ายนะครับอันนี้นะครับยิ่งแย่ใหญ่นะครับเนาะ ไม่ควิดสักตัวเลยนะครับ <laughs> ทั้งวันนะครับเนาะ ถ้าว่าวันปล่อยหลวงคือว่าหอมอย่างเดียวนะครับเนาะ <laughs> หอมอย่างเดียวอะ
อันนี้มาดูบอไหน
นะจก
เดี๋ยวไปแก้มือบอชัยมงคลนะครับ
นะ นี่มันลาบเตือนนะครับเนาะโอเค
แม่แสน
นะครับ
ในบอ
โอเคนะครับก็ขอสวัสดีและขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สายชิวนะครับฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะครับโอเคนะครับจบคลิปละนะครับ
อันนี้คันเงินแสนนะครับคันเงินแสนกินมาแล้ว200,000นะครับคันนี้จริงๆนะครับผม
ฮะ อ้าว นี่ให้เจอแก้บูใจก็เนี่ย
200,000 บาทนะครับ
โอเค200,000นะครับ สวัสดีครับ
ขึ้นหิน